เฮ้ยกูมีคำถามทำไมมึงถึงแบบไม่อ่านคอมเมนต์แล้วก็ไม่รับฟังของคนอื่นวะคนอื่นเขามาคอมเมนต์กันนี่คือมึงไม่อ่านเลยใช่ปะ
อ่านนะอ่าน
อ่านจริงเปล่าถ้าอ่านจริงทำไมมึงไม่แก้ไขวะอ่ะเริ่มต้นเลยอยากรู้
จริงอ่านทุกคอมเมนต์นะจริงๆอ่านทุกคอมเมนต์ที่ไม่เปลี่ยนเป็นล็อกประจำ
อืม
เพราะว่าทำตามลูกค้านะ
ทำตามลูกค้าไงก็กูเห็นลูกค้าเขามาคอมเมนต์เนี่ยว่าเขาเดินหาร้านไม่เจอนู่นนั่นนี่เขาเลยไม่อยากมา
คือพูดไปไม่มีใครเชื่อเปิดภาพให้ดูได้ไหมเดี๋ยวเปิดให้ภาพเปิดภาพให้เต้ดูเลยอันเนี้ยคือล็อกประจำเซฟวันโคราช
ได้ อันนี้คือที่ไหนอ่ะพูดก่อน อืม
เป็นไงพอมีคนนะคนก็
ก็มีนะก็มี
โอเคแต่เนี้ย อันนี้คือล็อกหมุนเวียนทุกวัน
อืมคนเยอะกว่า
คือ ล็อกสับเปลี่ยนอะเยอะกว่าล็อกประจำ
อืมเพราะอะไรวะ
เพราะอะไรบอกไม่ได้
<laughs>
ขอชี้แจงก่อนคือภาพสองภาพเนี่ยถ่ายเวลาเดียวกันที่เดียวกัน
อืม
ปัจจุบันมี case study ถ้าสำหรับใครไม่เชื่อเป็นภาพนี้เต้เห็นไหมอันนี้ไหมที่วงสีแดงอยู่อะ
อืม
เป็นล็อกประจำเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้วคือมีหลายคนเรียกร้องว่าอยากให้ได้ล็อกประจำยังลงทุนไป49ล้านบาทตัดภาพมาเป็นปัจจุบัน ต้องรื้อออกหมดต้องทุบทิ้งแล้วก็ทำมาเป็นลายเหมือนล็อกสับเปลี่ยน
อืม อืม
คือช่วงนั้นน่ะคือขาดทุนเกือบล้มละลายผมว่าอยากบอกอย่างนี้คือเหรียญมันมี2ด้านไม่ใช่ว่าไม่ฟังแต่คืออยากให้ลองมองหลายๆมุมทั้งเหรียญคนเดินแล้วก็เหรียญพ่อค้าด้วยยอมรับจริงๆว่ามีคนไม่ชอบเยอะจริงๆแต่อีกด้านหนึ่งก็คือมีคนชอบเหมือนกันไม่ต้องเชื่อผมเชื่อจากภาพเชื่อจากภาพก็ได้เพราะผมเชื่อว่าไม่มีใครเชื่อผมอยู่แล้วเข้าใจว่าลูกค้าหลายคนที่ไม่อยากเดินหรือไม่อยากเดินหาหรือว่ารำคาญที่ล็อกไม่อยู่ที่เดิมจริงๆมันแก้ได้นิดเดียวนะซึ่งตอนนี้กำลังพัฒนาอยู่ใกล้เสร็จแล้วด้วยเดี๋ยวจะมีเหมือนนับเต้เดินเข้ามาก็สแกนแล้วก็เต้ก็
อืม หาได้เลย
save ร้านแล้วเขาก็จะบอกว่าล็อกอยู่ไหนก็เดินเลย
อ๋อคือก็จะขึ้นเป็นชาร์ตมาอะไรอย่างงี้เลยสแกนได้เลยเฮ้ยก็ดีดิ
ก็สมมติว่าเต้
สะดวกเลยคือเป็น map ตลาดเลยเฮ้ยอันนี้ดีอันนี้ผมเห็นด้วยนะ